ไป
อ่าใจเย็นใจเย็น ขอโทษขอโทษผมเข้าใจผิดผมผิดเอง
ไม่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 
อ่าเนี่ย
มากันแล้วนะครับ
อ่าเดี๋ยวมันจะเด้ง
มากันนะครับผม โอเค โอเค มาดูกันหน่อยสิครับ เจอกันนะครับเสียงเข้านะ โอเคครับผมตอนนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับผมวันนี้เราเริ่มกันช้านิดหน่อยนะครับผมมี เรื่องเทคนิคนิดนึงนะครับผมตอนนี้เราอยู่โฮเชยาบทที่ห้านะครับโฮเชยาบทที่ห้าเดี๋ยวเราจะมาเรียนด้วยกันอาจารย์เปิดคำถามโดยการถามว่าตอนนี้นะเวลาตอนนี้เราสามารถไปกินข้าวกันได้ตามร้านอาหารใช่ไหมครับผมอาจารย์สงสัยว่าสำหรับเราเองเนี่ย เราอยากไปกินร้านอะไรมากที่สุดณณเวลาตอนนี้เราสามารถเข้าไปทานอาหารได้ใช่ไหมครับผมเราอยากไปกินเราคิดถึงร้านอาหารที่ไหนมากที่สุดครับผมผมรู้ ว่าคนส่วนใหญ่กินกันที่บ้านอันนี้อาจารย์ทราบแล้วครับถ้ามีคนพิมพ์เข้ามา อยากกินที่บ้านต่ออันนี้ผมเข้าใจว่าเราทำอาหารกันเก่งแต่อาจารย์สงสัยถ้าสมมุติว่าถ้าเราจะออกไปเนี่ยเราอยากไปกินที่ไหนนะครับผมอันนี้คือคำถามที่อยากจะลองมาลองมาเปิดคำถามของเรานะครับผม ช่วงละวีของเราและเราจะมาศึกษากันต่อไปในโฮเชยาบทที่ห้านะครับผมโฮเชยาบทที่ห้านะครับ ตอนนี้นะครับผมเราจะมาดูด้วยกันโฮเชยาบทที่ห้าข้อที่หนึ่งถึงสิบห้านะครับวันนี้เราก็จะมาเริ่มเรียนกันและมาดูถึงเรื่องของโฮเชยาและการ คำตักเตือนของพระเจ้ากับโฮเชยานะครับผมตอนนี้ เราเราออกมาจากเรื่องของครอบครัวกันแล้วนะครับของของโฮเชยานะครับผมและก็ภรรยาของเขาโกเมอร์นะครับและมาเข้าถึงสวัสดีครับคุณเหมียวเราได้มาเข้าถึงการพูดคุยเกี่ยวกับทั้งประเทศนะครับผมเดี๋ยวเราจะให้เวลากันแป๊บหนึ่งสำหรับคนที่ยังยังจะเข้ามาในห้องระวีของเราอาจารย์อยากจะประกาศด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังดูไปกับเรานะครับผมอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าเราสามารถมานมัสการเราจะเราจะเปิดนมัสการให้คนมานมัสการในสถานที่เลยนะครับผมมาออกไลฟ์แบบ ไม่ไม่ใช่ไลฟ์แบบทางออนไลน์อย่างเดียวนะครับแต่เราจะแบบไลฟ์สดในห้องเลยนะครับผมคุณสามารถมาเรียนและมาเจอกันในคริสตจักรกันได้เราจะสามารถเจอกับพี่น้องซึ่งกันและกันอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ให้กำลังใจกับเรา และเป็นสิ่งที่สนุกด้วยนะครับผมอาจารย์ตื่นเต้นสำหรับสัปดาห์หน้าอาจารย์จะประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องของระวีของเรา ห้องระวีของเราจะเรียนกันตอน สิบสามนาฬิกานะครับบ่ายโมง แต่จะเป็นทางออนไลน์ต่อไป อาจารย์ก็อาจจะมีความเสียใจเล็กน้อยในเรื่องนี้ไม่ใช่เพราะว่า ต้องสอนออนไลน์แต่เพราะว่ายังไม่สามารถมาสอนกันพร้อมๆกันเหตุผลนี้คืออย่างนี้นะครับผมสำหรับสถานที่ของเราและและความใหญ่กว้างของห้องประชุมของเราเราต้อง เราต้องรับจำนวนคนต่อห้องประชุมของเราไม่เกินยี่สิบห้าคนนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะเพิ่มช่วงเวลานมัสการเป็นสองช่วงช่วงเวลา สิบนาฬิกาก็จะมาเป็นแทนที่จะเป็นช่วงละวีก็จะเป็นนมัสการภาษาไทยและตอน สิบเอ็ดนาฬิกาก็จะเป็นอีกรอบหนึ่งเป็นรอบสองของช่วงนมัสการภาษาไทยอันนี้จะช่วย ให้พี่น้องไม่ต้องกลัวว่าหรือกังวลว่าอุ๊ยเราสามารถเข้ามาได้ไหมเข้ามาได้ครับมีสองช่วงเวลานะครับผมที่จะสามารถรับจำนวนคนได้พอและเราจะได้ไม่ต้องกังวลถึงเรื่องนี้นะครับผมช่วงนมัสการภาษาอังกฤษก็จะยังนมัสการกันอยู่ตอน เก้านาฬิกานะครับเพราะฉะนั้นช่วงเวลาช่วงละวีของเราเพื่อที่จะช่วยกับพี่น้องที่ถ้ามาประชุมช่วง สิบเอ็ดโมงเอ่อ สิบโมงและจบ สิบเอ็ดโมงไม่ต้องรออีกหนึ่งชั่วโมงกว่าๆก่อนที่จะได้มาเรียนกับห้องละวีนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันนะครับผมให้เรามาดู ด้วยกันอาจารย์ตื่นเต้นและหวังว่าพี่น้องจะสามารถมาศึกษากับเราได้ในในในที่คริสตจักรเลยนะครับผม ถ้ามีคำถามอะไรสามารถเมสเสจมาได้นะครับทักเข้ามาและอาจารย์ยินดีเลยนะครับผมอยากจะตอบคำคำถามของเราไปด้วย อาจารย์ขอฝากคำอธิษฐานด้วยนะครับผมถ้าพี่น้องมีคำอธิษฐานเมื่อไหร่สามารถทักเข้ามาใน ไลน์ ในกลุ่ม ไลน์ ของเราสามารถเมสเสจเข้ามาทางคริสตจักรแล้วก็ ติดต่อกับอาจารย์ได้เลยนะครับผมในในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เรากำลังเปิดสอนภาษาอังกฤษนะครับผมทางคริสตจักรและศูนย์สอนภาษาอังกฤษของเราเปิดสอนผ่านทางออนไลน์นะครับผมอาจารย์ก็ฝากอธิษฐานสำหรับนักเรียนของเราในขณะที่เขาเรียนภาษาอังกฤษและสำหรับ สำหรับการประกาศถึงข่าวประเสริฐด้วยอันนี้เป็นโอกาสที่ดีสำหรับอาจารย์ต่างๆที่จะประกาศถึงเรื่องของพระเยซูคริสต์และเราอธิษฐานว่าเราจะเห็น นักเรียนของเราไม่ไม่ใช่แค่พัฒนาในภาษาอังกฤษแต่มารู้จักกับพระเจ้าด้วยนะครับผมและอาจารย์ขอ ขอบคุณพระเจ้านะครับผมอาทิตย์ที่ผ่านมาอาจารย์ใช้เวลากับ พี่น้องคนหนึ่งที่เขาสนใจศึกษาเกี่ยวเรื่องของพระคัมภีร์นะครับผมก็ประมาณเดือนหนึ่งแล้วแล้วก็เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเขาอธิษฐานรับเชื่อนะครับผมนี้เป็นกำลังใจนะครับผมสำหรับเราเราเราได้มีพี่น้องคนใหม่ในพระเยซูคริสต์นะครับผมและหวังว่าเดี๋ยวเราจะได้มาเจอกันตอนที่มาประชุมร่วมกันนะครับผม แต่เดี๋ยวฝากอธิษฐานสำหรับคนที่เรากำลังเป็นพยานถึงและเราจะเห็นเขามารู้จักกับพระเจ้าเช่นเดียวกันโอเคครับผมร้านอาหารที่เราชอบที่เราคิดถึงคุณอีสเตอร์ครับมีร้านอาหารที่เรามีในใจไหมร้านอาหารสักที่หนึ่งไหมที่แบบว่าอุ๊ยถ้าได้ตรงนี้เนี่ย เราจะรู้สึก ตื่นเต้นที่จะได้ไปทาน ตรงนี้
อ่าร้านแม่ผมครับ ร้านแม่ผมอยู่ที่บุรีรัมย์ครับ
โอ้ยเราขับไกลนะครับผมสำหรับร้านนี้แต่คุ้มครับเชื่อว่าคุ้มครับได้ไปได้ไปทานร้านอาหารของแม่เนี่ยคุณแม่เนี่ยน่าจะอร่อยน่าดูนะครับผม ตรงตรงฝากอธิษฐานสำหรับอาจารย์เฉลิมนะครับผมในขณะที่อาจารย์เฉลิมกับพี่ทองดีกำลังรับใช้กันอยู่ที่สตึกนะครับโอเคครับให้เรามาประชุมกันต่อนะครับผมใน โฮเชยานะครับบทที่ห้านะครับและเราจะมาอ่านกันในข้อที่หนึ่งอาจารย์จะทบทวนนิดหน่อยนะครับผมในเรื่องของ สิ่งที่เราเพิ่งเรียนกันมาแล้วนะครับผมเราบอกเราพูดถึงความผิดของความผิดบาปของอิสราเอลมามาสองสามอาทิตย์แล้วมีสี่อย่างหลักๆนะครับผมคือไม่สัตย์ซื่อต่อพระเจ้านะครับผมอย่างที่สองคือนมัสการรูปเคารพอย่างที่สาม วางใจในบุคคลและเราจะเห็นการวางใจในบุคคลในบทนี้โดยเฉพาะนะครับผมและอย่างที่สี่ใช้ความรุนแรงนะครับผมในในขณะที่เขากำลังใช้ชีวิตอยู่ในประเทศของเขานะครับผมเขามีการกราบไหว้รูปเคารพนะครับผมพระบาอัลอันนี้เป็นพระที่ค่อนข้างจะเด่นในช่วงเวลานี้และและค่อนข้างจะเป็นคนที่นิยมกันตามนะครับผมเป็นพระที่เขาจะไปหาในเมื่อเขามีความต้องการเพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นมนุษย์เราเราเข้าใจกันว่าน่าจะเข้าไปบ่อยใช่ไหมครับผมมนุษย์เรามีความต้องการเยอะนะครับเขาจะเข้าไปหาเมื่อเขาต้องการทรัพย์สมบัติเขาต้องการทรัพย์สินเงินทองเขามีปัญหากับทำไร่ทำนาเขาอยากมีลูกอะไรก็ว่าไปนะครับผมคือเขาต้องการความอุดมสมบูรณ์เขาจะไปกราบไหว้ถวายเครื่องบูชากับพระบาอัลนะครับผมสิ่งที่อยากจะให้ให้จำถึงในหัวข้อใหญ่ของเรานะครับพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งความรักและความรอดนะครับผมพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งความรักและความรอดนะครับผมถ้าถ้าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งความรักแต่ไม่ได้ช่วยให้เรารอดจะเป็นความรักที่แท้จริงหรือเปล่าและถ้าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ให้ความรอดแต่ไม่แสดงความรักนะครับผมจะเป็นกับจะเป็นเหมือนพระเจ้าที่เราไม่สามารถมีความสัมพันธ์ด้วยเราไม่สามารถทำความรู้จักด้วยซึ่งไม่จริงกับพระเจ้าของเราเราสามารถทำความรู้จักได้เราสามารถ เข้าถึงได้อธิษฐานถึงได้และพระเจ้าทรงรับฟังไม่ใช่รับฟังอย่างเดียวแต่ทรงตอบคำอธิษฐานของเราด้วยตามน้ำพระทัยของพระองค์นะครับผม สามคดีความนะครับผมอันนี้เหมือนเรากำลังเข้าเข้าหรือขึ้นศาลนะครับผมเรามีสามคดี หรือสามข้อหานะครับผมอย่างแรกคือเขาไม่มีความจริงนะครับผมเขาไม่เขาเขาไม่มีความสัตย์ซื่อนะครับต่อพระเจ้า อย่างที่สองครับเขาไม่มีความรักและอย่างที่สามเขาไม่ยอมรับพระเจ้าในสามคดีนี้เราจะเห็นในในบทนี้นะครับโดยเฉพาะคือคำกล่าวหาพระเจ้ากำลังบอกผ่านทางโฮเชยาบอกประเทศอิสราเอลด้วยให้ทราบถึงเรื่องนี้ว่าเรามีปัญหากับเขาเรามีปัญหาอยู่สามเรื่องหลักๆและคือเรื่องราว พวกนี้นะครับผมข้อผู้กล่าวหาผู้ถูกกล่าวหาใช่ไหมครับผมคืออย่างอีกคนแรกเลยนะครับคือปุโรหิตเราจะเห็นในในข้อที่หนึ่งและข้อที่สองเขาจะพูดถึงปุโรหิตผู้นำและประชาชนด้วยหรือหรือพลเมืองนะครับนั่นเองมีสามกลุ่มโดยเฉพาะที่พระเจ้ากำลังบอกว่าทั้งสามกลุ่มนี้คุณไม่ได้ทำตามคำสอนของเราคุณไม่ได้เชื่อฟังเราคุณไม่ยอมทำตามสิ่งที่เราสั่งไว้ให้และคุณไปเปรียบเสมือนคุณไปล่วงประเวณีนะครับผมคุณไปเล่นชู้กับผู้อื่นในเมื่อเราได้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 ตกลงกันแล้วเราได้สัญญากันแล้วว่าเราจะอยู่ด้วยกันว่าคุณจะติดตามเราเราจะเป็นพระเจ้าของคุณและคุณจะเป็นลูกของเราและแทนที่คุณจะรักษาความสัมพันธ์นี้คุณออกไปข้างนอกและไปหาผู้อื่นมาดูแลคุณนะครับผมผู้ที่ถูกกล่าวหาก็คือพวกปุโรหิตกับผู้นำและถึงพลเมืองด้วยนะครับผมให้เรามาอ่านดูในข้อหนึ่งด้วยกันนะครับผมข้อหนึ่งโอ้ปุโรหิตทั้งหลายจงฟังข้อนี้วงวานอิสราเอลเอ๋ยจงจงสดับโอ้ ราชวงศ์กษัตริย์จงเงียบหูฟังเพราะเจ้าทั้งหลายจะต้องถูกพิพากษาเราขึ้นศาลแล้วใช่ไหมครับผมจะมีการพิพากษาเกิดขึ้นเพราะเจ้าเป็นกับอยู่ที่เมืองมิสปาและเป็น และเป็นข่ายกลางกลางอยู่ที่เมืองทาโบ พวกพวกกบฏได้ฆ่าฟังให้ลึก แม้ว่าเราได้ตีสอนเขาเหล่านี้ทั้งหมดนะครับผมเขาบอกว่าเรามีการตีสอนเกิดขึ้นแล้วนะครับผมเขาบอกว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้ลูกของพระเจ้าเข้าใจในบทนี้โดยเฉพาะเขาบอกมีปัญหาเมื่อที่ที่แล้วเราพูดถึงใช่ไหมครับในเรื่องของปุโรหิตจริงๆนะปุโรหิตที่ตามพระเจ้าหนีไปไปไปภาคใต้ไปประเทศยูดาห์นะครับผมเขาเขาหนีไปทางทางทิศใต้เพราะว่า กษัตริย์และผู้ที่กำลังปกครองอิสราเอลนะครับผมไม่ได้ตามพระเจ้าเพราะฉะนั้นปุโรหิตออกไปหนีออกไปและเขามาแต่งตั้งปุโรหิตเองเป็นเป็นผู้ที่ไม่ได้มีความรับผิดชอบในเรื่องนี้และและทำตามความปรารถนาของตนเองและและตอนนี้พระเจ้าก็บอกว่าพวกปุโรหิตจงฟังเราฟังให้ดี เพราะการหลงไหลการที่คุณไปตามพระอื่นๆการการที่คุณไปตามคนอื่นความผิดของคุณคุณมีหน้าที่ที่จะสอนใช่ไหมครับเอาความรู้ในเรื่องของพระเจ้าและไปสอนให้กับผู้ที่จะมาฟังและคุณไม่ได้ทำคุณละทิ้งความรับผิดชอบในเรื่องนี้และคุณไม่ได้คุณไม่ได้ทำในในหน้าที่นี้นะครับผมอยากให้อยากให้ดูกันต่อนิดหน่อยเพราะว่ามีคำ ที่เขากำลังจะบอกอยู่สามอย่างที่เขากำลังสั่งอยู่นะครับอย่างแรกคือเขาบอกให้ให้ฟังใช่ไหมครับฟังข้อนี้ให้ดีเหมือนเหมือนกับคำที่เขาจะบอกว่าเหมือนเปิดหูเปิดหูฟังนะครับผมคำนี้คือคำที่เขาพูดกับปุโรหิตใช่ไหมครับผม อย่างที่สองเขาจะบอกว่าให้ให้เขาสดับสดับฟังหรือจงจงตั้งใจใช่ไหมครับผมคุณให้คุณมาให้คุณมาตั้งสมาธิให้ดีฟังเราตั้งสมาธิอันนี้คือพูดถึงทั้งชนชาติของอิสราเอลและรวมถึงกษัตริย์ด้วยใช่ไหมครับผมรวมถึงกษัตริย์ให้จงฟังเพราะว่าเงียบเงียบเอ่อให้เงยเงยเงยถูกไหมเงยเงยเงยหูฟังนะครับผมในเรื่องนี้เพราะเขาต้องการให้เขาเปิดหูและตั้งใจฟังในสิ่งที่พระเจ้ากำลังจะตรัสกับเขานะครับผมอยากให้ดูต่อนะครับในข้อสองเราอ่านกันไปแล้วนะครับผมในข้อสองอ่านว่าพวกกบฏได้ฆ่าฟันให้ลึกแม้ว่าเราได้ตีสอนเขาเหล่านี้ทั้งหมดให้ดูต่อไปนะครับผมเขาบอกให้ฟังให้ให้ให้ความสนใจกับพระเจ้าและตั้งใจฟังนะครับผมเขาอยากจะให้ คนเหล่านี้ตั้งใจฟังในสิ่งที่พระเจ้ากำลังสอนเขาอยู่ ผมไม่แน่ใจว่าคุณเคย ทำแบบนี้มาก่อนไหมมีคนกำลังพูดให้คุณฟังอยู่แล้วคุณก็เออออตาม แต่แต่ในใจคุณไม่ได้ยินอะไรเลยนะคุณได้ยินแต่คุณไม่ฟังใช่ไหมได้ยินเสียงผ่านผ่านทางแก้วหูเนี่ยคุณได้ยินอยู่ คุณได้ยินแต่คุณไม่ฟังใช่ไหมครับมีคนมาถามต่อเอ้ยคุณได้ฟังสิ่งที่เขาพูดไหมอ๋อได้ยินได้ยิน และเขาพูดว่าไงอ่าไม่ ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> อันนี้จะเป็นปัญหาใช่ไหมโดยเฉพาะในครอบครัวถ้าคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่และกำลังพูดให้ลูกฟังถ้าคุณเป็นลูกและกำลังพูดให้พ่อแม่ฟังอาอาจจะเป็นคุณกำลังพูดกับภรรยาของคุณหรือสามีของคุณแล้วก็บอกเออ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  อะไรนะ <laughs> เริ่มมีความหงุดหงิดเกิดขึ้นนะอาจารย์อาจารย์เคยทำแบบนี้มาก่อนนะครับผมอยากให้อยากให้ดูต่อในข้อสามนะครับผมในข้อสามเรารู้จักเอฟราอิมและอิสราเอลก็ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดบังไว้จากเราโอ้เอฟราอิมเอ๋ยเจ้าเล่นชู้อิสราเอลก็เป็นมลทิน ให้ดูในข้อสี่ต่อนะครับผมการกระทำของเขาไม่ไม่ยอมให้เขากลับไปยังพระเจ้าของเขาเพราะจิตใจที่เล่นชู้อยู่ในตัวเขาเขาจึงไม่รู้จักพระเยโฮวาห์คำนี้ค่อนข้างจะแรงนะครับผมเขาบอกคุณไปเล่นชู้คุณไปตามพระอื่นๆคุณไปพึ่งอาศัยคุณไปตามคุณไปให้ความรัก กับพระเท็จใช่ไหมครับผมสิ่งที่ไม่มีชีวิตคุณไปยอมตามในเมื่อพระเจ้าพระผู้สร้างโลกผู้ที่กู้คุณออกมาผู้ที่เตรียมชนชาติของคุณมาผู้ที่นำคุณออกมาจากประเทศอียิปต์ผู้ที่ให้คุณมีอาหารให้คุณมีน้ำดูแลรักษาชนชาตินี้ออกมาจากการเป็นทาสแล้วและยังดูแลให้ให้แผ่นดินคานาอันอีกและคุณยังจะกบฏต่อเรา ผมไม่แน่ใจสำหรับสำหรับคุณแล้ว คุณเคยทำแบบนี้ไหม คุณเข้าใจในสิ่งที่พระเจ้าเคยให้กับคุณ คุณ คุณเห็นถึงสิ่งที่ดีที่พระเจ้าประทานให้ชีวิต ก็แล้ว ความรอดก็แล้ว และในใจของคุณยังมีการกบฏที่เกิดขึ้น ผมไม่แน่ใจว่าคุณเคยเคยคิดแบบนี้หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเราไม่ระวัง ถ้าเราไม่ระวัง เราจะให้ ความรู้สึกของเราเป็นสิ่งที่ควบคุมการกระทำของเราและเราไม่เราไม่เพ่งไปมองที่พระเจ้าเราไม่ตั้งใจมองที่พระเจ้าเพราะเรารู้สึกว่าตัวเราไปได้ดีกว่าหรือตัวเราเอาตัวรอดได้ดีกว่าหรือเก่งกว่าหรือชำนาญกว่า และเราลืมพระเจ้า ในในสุภาษิตนะครับผมมีมีข้อหนึ่งถ้าพี่น้องได้เห็นแล้วอาจจะอาจจะคุ้นนะครับผมแต่เขาบอกว่าความเย่อหยิ่งเดินหน้าการการถู ถูกทำลายขอโทษนะครับผมความเย่อหยิ่งเดินหน้าการถูกทำลายและจิตใจที่ยโสนำนำหน้าการล้มนะครับผมข้อนี้เป็นข้อที่ดีที่จะถ้าถ้าพี่น้องยังไม่เคยท่องมานะครับผมข้อนี้เป็นข้อที่ดีที่เราจะนำไปท่องและประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราความเย่อหยิ่งเดินหน้าการถูกทำลาย ความเย่อหยิ่งใช่ไหมครับเราไม่ถ่อมตัวเราไม่ถ่อมใจในสิ่งที่เราทำเราไม่มองไปที่พระเจ้าเราเรามองกระจกเงาเรามองตัวเอง ใช่ไหมครับและจิตใจที่ยโสนำหน้าการล้มเราจะมีเวลาที่เราล้มถ้าเราพึ่งอาศัยการกระทำของตนเองความเก่งความฉลาดของตนเองเราจะมีสักวันหนึ่งที่เราแพ้ ไม่เร็วก็ช้าครับ ใช่ไหมครับถ้าเราไม่ระวังเพราะสิ่งนี้ครับผมเมื่อเรานึกถึงพระเจ้าเราต้องเข้าใจว่าพระเจ้าพระเจ้าเป็นหลายอย่างต่อเรานะครับอย่างแรกคือพระเจ้าเป็นกษัตริย์พระเจ้าเป็นกษัตริย์เหนือทุกสิ่งทุกอย่างเป็นผู้พิพากษาในช่วงยุคสุดท้ายแล้วเมื่อเราเสียชีวิตแล้วเมื่อเราตายแล้วเราจะไปยืนอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ผู้พิพากษา แต่สิ่งที่จะแสดงเราจะเห็นถึงความรักด้วยเราเห็นความยุติธรรมในขณะที่พระเจ้าเป็นผู้พิพากษาแต่เราจะเห็นถึงความรักในขณะที่พระเจ้าทรงเป็นพ่อของเราบิดาของเรา ที่เราสามารถพึ่งพาได้ที่เราถึงแม้ว่าเราจะมีปัญหาอะไรก็ตามเราสามารถไปหาพระองค์ได้ และเป็นพระผู้สร้างโลกเป็นพระผู้สร้างให้เรามีชีวิตอยู่ใช่ไหมครับผมให้ให้เราบังเกิดได้ให้เราเกิดได้และมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ เรามองเห็นพระเจ้าเป็นแบบนี้ไหมเราเราเชื่อไหมว่าพระเจ้าเป็นกษัตริย์ของเราเราเชื่อไหมว่าพระเจ้าทรงเป็นพิพากษาเราเชื่อไหมว่าพระเจ้าทรงเป็นพ่อของเรา ที่อยู่ที่สวรรค์ ถ้าเราเชื่อในสิ่งนี้ถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่สร้างโลกเราจะยอมตามพระองค์ไป เราจะยอมตามถึงแม้ว่าเราเจอกับอุปสรรคอะไรถึงแม้ว่าเราจะเจอกับปัญหาที่ยากแค่ไหนเราจะรู้ว่าคุณพ่อของเราหวังดีกับเราและทรงรู้ทุกอย่างเพราะพระเจ้าเป็นผู้ที่สร้างทุกอย่างและทรงยุติธรรมด้วยทรงมีความชอบธรรมเพราะเป็นผู้พิพากษาที่ชอบธรรมและยุติธรรมและเป็นกษัตริย์ที่สนใจและสนใจชีวิตของเราทั้งด้านฝ่ายจิตวิญญาณและทั้งด้านฝ่ายสุขภาพด้วยบางทีเราจะเผชิญกับปัญหาและเราไม่รู้ถึงเหตุผล และบางครั้งเราอาจจะเจอกับบางอย่างที่เราจะไม่รู้เหตุผลว่าทำไมถึงสิ่งนี้เกิดขึ้นจนกว่าเราเสียชีวิตแล้ว แต่เราสามารถเชื่อได้เลยว่าพระองค์ทรงหวังดีกับเราพระองค์อยากให้เราเป็นเป็นพระพรสำหรับผู้อื่นในโลกนี้และนำให้คนอื่นรู้จักกับพระเจ้าด้วยปัญหาของอิสราเอลคืออิสราเอลลืมไป ลืมว่าพระเจ้าทรงเป็นใครและกลับไปมองถึงความเก่งความสามารถของตัวเองและความสามารถของประเทศชาติที่อยู่รอบตัว อยากให้ดูกันต่อนะครับผมใน ข้อที่ห้า ความเย่อหยิ่งของอิสราเอลก็ปรากฏเป็นพยานที่น่าเข้าเข้าแล้วอิสราเอลและเอฟราอิมจึงจะสะดุดเพราะความชั่วช้าของตนยูดาห์ก็ก็ พลอย พลอยล้มคว่ำไปกับเขาทั้งหลายด้วยนะครับเขาบอกว่า อิสราเอล หลงไปใช่ไหมครับผมแต่ไม่ใช่แค่อิสราเอลอย่างเดียวยังพายูดาห์หลงไปด้วยนะครับผมยูดาห์ไม่พ้นครับยูดาห์ไม่พ้นหลงไปตามนะครับผมและเราจะสังเกตเห็นใช่ไหมครับผมว่ามีความชั่วช้าในตรงนี้มีความเย่อหยิ่ง นะครับอยากให้ดูในข้อหกต่อไปนะครับผมเขากำลังเย่อหยิ่งและเพราะสิ่งนี้เขาจะสะดุด เขาจะไปแสวงหาพระเยโฮวาด้วยนำ เอาฝูงแพะแกะฝูงวัวไปแต่เขาจะหาพระองค์ไม่พบพระองค์ทรงจากเขาไปแล้วเหมือนกับว่าตอนนี้อิสราเอลอาจจะจะมีจังหวะที่อิสราเอลอยากกลับมาหาพระเจ้าจะเอาฝูงแกะวัวไปถวายเป็นเครื่องบูชาพระเจ้าบอกว่าผมไม่รับแล้ว พระองค์ไม่รับแล้วช่วงที่คุณต้องการคุณไม่มาหา คุณมาหาช่วงที่คุณโทษนะครับช่วงที่คุณสมควรที่จะมาหาเราคุณไม่ยอมช่วงเวลาที่ตันแล้วคุณมาหาผมใช่ไหมครับ อันนี้คือปัญหานะครับผมนี่ดูดูข้อเจ็ดด้วย เขาได้ทรยศต่อพระเยโฮวาเพราะเขาเกิดลูกนอกรีตบาง บัดนี้วันขึ้นค่ำก็จะพลาน ขึ้นค่ำจะพลานเขาเสียพร้อมกับไรหน้าของเขา มีสำนวนเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะถามคนอยู่ในห้องนิดหน่อยสำนวนหนีจระเข้เจอไม่ใช่หนีเสือเจอจระเข้ถูกไหมครับคุณอีสเตอร์ ถูกไหมครับหนีหนีหนีเสือเจอจระเข้ หนีเสือป่า
ใช่ครับหนีเสือปะจระเข้ครับ
หนีเสือป่าจระเข้ครับผมเหมือนเหมือนเราจนแล้วใช่ไหมครับคือคือ เหมือนเหมือนเราขับรถไปแล้วมันมันตันใช่ไหมคือเราหนีปัญหาอุปสรรคอยู่อย่างหนึ่งเราหนีปัญหาอยู่อย่างเราหนีเสือแต่ไปไปเผชิญกับจระเข้ต่อเนี่ยอันนี้คือปัญหาและอันนี้คือสิ่งที่เปรียบเสมือนคล้ายๆกับอิสราเอลตอนนี้คือไปหาพระเจ้าในเมื่อไม่มีที่ไปแล้วคือเห็นเห็นพระเจ้าเป็นเป็นเครื่องดับเพลิงอ่ะคือคือเห็นเป็นเหมือนแบบอ๋อเดี๋ยวรอให้ไฟไหม้ก่อนเดี๋ยวค่อยหาพระเจ้า ใช่ไหมครับผมเป็นเป็นเหมือนตะข่ายคอยแบบว่ารองรับเราอยู่ ถ้าเราเฮ้ยเดี๋ยวเราไปเองก่อนเราจะตัดสินใจให้ทำตามใจตัวเองก่อนแล้วเมื่อมีปัญหาแล้วอ๋อถ้าไฟไหม้ขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยโอเคเรามาหาพระเจ้าแทนเหมือนเป็นตัวสำรองใช่ไหมครับผมเครื่องดับเพลิงหรือเราจะไปหยิบมาเนี่ยในในช่วงเวลาฉุกเฉินเท่านั้น พระเจ้าไม่ได้พระเจ้าไม่ได้มีไว้เพื่อที่จะเป็น ในใช้ในกรณีฉุกเฉินเท่านั้นนะครับพี่น้องพระเจ้ามีไว้ให้เราใช้ตลอดทั้งวันทุกวันสามร้อยหกสิบห้าวันต่อปีทุกปีนะครับของชีวิตของเราพระเจ้าไม่ใช่ตัวสำรอง ใช่ไหมครับ พระเจ้าคือ คู่เมื่อเขาเปรียบเทียบใช่ไหมครับพระเยซูคริสต์และก็คริสตจักรใช่ไหมครับผมธรรมิกชนหรือคริสตจักรเปรียบเสมือนพระเยซูคริสต์เป็นเจ้าบ่าวแล้วก็คริสตจักรเป็นเจ้าสาวใช่ไหมครับผมและไม่มีคนที่สามที่จะแทรกเข้ามานะครับผมภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าล้อที่สามภาษาไทยอาจจะเรียกกิ๊กหรือหรือคำอื่นๆมีอีกหลายคำใช่ไหมครับผมแต่สิ่งที่พูดถึงคือเราควรที่จะมองพระเจ้าเป็นผู้เดียวเท่านั้นที่เราจะพึ่งพา ไม่ใช่ผู้อื่น คำตัดสิน เมื่อไปถึงแล้วพระเจ้าพูดถึง ปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นอยู่อิสราเอลกำลังเล่นชู้กับพระเจ้าอิสราเอลไม่ตามพระเจ้าแล้วมาหาพระเจ้าอยากมาถวายเครื่องบูชาก็เมื่อทางตันแล้วเมื่อไม่มีที่ไป ผมก็ไม่ได้ว่าอิสราเอลอย่างเดียวนะผมว่าพี่น้องบางทีเราก็เหมือนกันใช่ไหมครับเราเจอกับอุปสรรคแล้วเราก็พยายามแบบโอ้โหเอาหัวแบบไปกระแทกให้มันแบบมันต้องทะลุให้ได้เดี๋ยวมันต้องผ่านไปให้ได้แล้วเมื่อไปถึงแล้วเราเอ้ยมันไปไม่ได้แล้วโอเคพระเจ้าช่วยเราหน่อยได้ไหม เราต้องพิจารณาดูนะครับผมว่าเรากำลังพึ่งพาพระเจ้าตั้งแต่ต้นไหมหรือเรามารอจนถึงปลายทาง เราควรที่จะพึ่งพึ่งพระเจ้าตามติดตามพระเจ้าตั้งแต่ ต้นทางแล้วนะครับผมติดตามพระเจ้าให้สม่ำเสมอตามพระเจ้า คำตัดสินที่จะมาถึงนะครับผมข้อแปดเดี๋ยวเราจะประหยัดเวลากันนิดหน่อยอาจารย์จะข้ามบางข้อนะครับผมแต่จะอ่านข้อแปดถึงข้อสิบ จงเป่าแตรทองเหลืองขนาดเหล็ก เล็กที่เกิดกบีเอ่อ เกเบอาจงเป่าแตรที่รามาจงร้องตะโกนที่เบทาเวนโอ้เบนยามินเอ๋ยมีคนตามหาเจ้าในวันแห่งการห้ามปราณปรามนั้นเอฟราอิม จะรกร้าง เราได้ประกาศท่ามกลาง ท่ามกลางตระกูลต่างๆของอิสราเอลให้ทราบถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ข้อสิบ เจ้านายของยูดาห์ได้กลายเป็นเหมือนคนที่ย้ายหลักเขตดังนั้นเราจะเทพระพิโรธของเราเหนือเขาเหมือนอย่างเทน้ำนะครับผมข้อนี้ เขากำลังจะบอกว่าตอนนี้เหมือนเราขึ้นศาลแล้วและผลที่ออกมาแล้วคือการตัดสินว่าใช่คุณผิดคุณจะรับผิดคุณไม่รับผิดผมไม่สนใจแต่ผมตัดสินไปแล้วว่าคุณผิด สิ่งที่คุณทำไม่ถูกต้องสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้คุณจะเผชิญไม่ใช่แค่กับปัญหาทางด้านฝ่ายจิตวิญญาณแล้วตอนนี้แต่คุณจะเผชิญทางด้านฝ่ายร่างกายด้วยคุณจะมีประเทศอื่นที่จะเข้ามาคุณจะเจอการบุกรุกเข้าไปและปัญหานี้จะมีผลต่อชีวิตของคุณด้วย อาจารย์จะขอประหยัดเวลานิดหน่อยนะครับผมให้ไปอ่านข้อที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเองนะครับผมแต่อิสราเอลและยูดาห์เป็นเป็นเป็นตอนนี้เป็นชนชาติที่อ่อนแรงเป็นชนชาติถ้าเปรียบเสมือนเป็นร่างกายเป็นร่างกายที่เต็มไปด้วยโรคนะครับผมไม่สบายเป็นประเทศที่มีปัญหานะครับผมและแทนที่จะไปหาพระเจ้าให้พระองค์รักษาเขาเขาไปหามนุษย์และไปหาวิธีที่เขารู้สึกว่าจะรักษาเองได้แทนที่จะอธิษฐานและสารภาพบาปกับพระองค์เขาพยายามทำต่อหรือไปหาพระอื่นๆและแสวงหาพระอื่นในเมื่อเขารู้ว่าพระเจ้าของเขาเป็นพระเจ้าที่ เที่ยงแท้ อยากให้ดูใน ข้อที่สิบสี่นะครับผมเราจะมาอ่านข้อที่สิบสี่ด้วยกันการถูกการกู้กลับมา พระเจ้าถึงแม้ว่าจะมีการตัดสิน แบบนี้กับชนชาติอิสราเอลทุกครั้งในพระคัมภีร์ทุกครั้งที่พระเจ้ากำลังตีสอนหรือพระเจ้ากำลังทำให้มีผลที่ตามมานะครับผมมีจุดประสงค์เจตนาของพระองค์คือที่จะกู้เขากลับมาที่จะให้เขาหันกลับมาหาพระเจ้า ถ้าไม่ได้หันกลับมาหาพระเจ้าสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่ทำให้พระเจ้าเสียใจตั้งแต่คุณกบฏต่อพระเจ้าแล้วพระเจ้าไปเพื่อที่จะกู้คุณกลับมา แต่สิ่งนี้จะขึ้นอยู่กับว่าคุณจะยอมรับหรือไม่ใช่ไหมครับพระเจ้ามาเพื่อที่จะกู้เรากลับมาพระเจ้า พร้อมที่จะกู้อิสราเอลกลับมาเมื่อเขาเข้าใจในสิ่งนี้ว่าเขาต้องการพระเจ้าดูในข้อที่สิบสี่นะครับผมข้อที่สิบสี่เพราะว่าเราจะเป็นเหมือนสิงโตต่อเอฟราอิมและเป็นเหมือนสิงโตหนุ่มต่อวงวานของยูดาห์เราคือเราเราคือเรานี่แหละจะฉีกแล้วไปเสียเราจะลากเอาไปและใครจะช่วยก็ไม่ได้ข้อที่สิบห้าเราจะกลับมายังสถานที่ของเราอีกจนกว่าเขาจะยอมรับความผิดของเขาและแสวงหาหน้าของเราเมื่อเขารับความทุกข์ร้อนเขาจะแสวงหาเราอย่างขยัน ขยันขันแข็งนะครับผมเขาบอกว่า เมื่อคุณไม่มีที่ไปแล้วเดี๋ยวคุณจะกลับมาหาเราพระเจ้าบอกว่าคุณกำลังเผชิญกับปัญหานี้เพราะว่าเรารักคุณเรารักคุณพระเจ้าทรงรักคุณพระเจ้ากำลังพูดสิ่งนี้กับอิสราเอลบอกว่าเรากำลังให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะว่าเรารักคุณนะครับผมพระเจ้า อยากให้เราไปหาพระองค์เช่นเดียวกันพระเจ้าอยากให้เราแสวงหาพระเจ้าไม่ต้องไปรอจนถึงเราเราไปถึงทางตันไม่ต้องไปรอจนถึงเราเจอเสือแล้วก็แล้วก็หันไปเจอไปเจอจระเข้ต่อนะครับให้เราไปหาพระองค์ตั้งแต่แรกพึ่งอาศัยพระเจ้ากับชีวิตของเราและเราจะเห็นพระเจ้าทำการอัศจรรย์ผ่านทางชีวิตของเราเราจะเห็นพระเจ้าใช้ชีวิตของเราเพื่อพระองค์นะครับผมพระเจ้าไม่ได้เป็น ตะข่ายตะข่ายนิรภัยนะครับผมพระเจ้าไม่ได้เป็นเครื่องดับเพลิงสำหรับเราพระเจ้าคือจุดประสงค์สำหรับชีวิตของเราเลย อาจารย์จะถามคำถามสุดท้ายนะครับผมคุณติดตามพระเจ้าในทุกสิ่งที่คุณทำไหมคุณกำลังติดตามพระเจ้าในทุกสิ่งที่คุณทำไหมหรือแค่ฝ่ายเดียวเพราะที่บ้านเราติดตามพระเจ้าแต่ที่ทำงานเราทำตามสิ่งที่เราเราอยากทำหรือที่ทำงานเราจะติดตามพระเจ้าแต่เมื่อมาถึงบ้านแล้วเราจะทำตามใจตัวเองให้เราขยันในการทำตามสิ่งที่พระเจ้าสั่งให้เราทำให้เราขยันทำตามพระเจ้าในทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรานะครับผมสำหรับวันนี้สำหรับบทเรียนของเราวันนี้นะครับผมจบแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเจอกันในอาทิตย์หน้าตอน สิบสามนาฬิกานะครับผมแล้วเราจะมาศึกษากันในโฮเชยาบทที่หกด้วยกันนะครับผมให้เราขยันในการศึกษาพระคัมภีร์ของเราอธิษฐานและการแสวงหาพระเจ้าและอาจารย์เชื่อเลยว่าพระเจ้าจะทรงอวยพระพรพระเจ้าจะทรงดูแลเราและจะใช้เราเป็นแสงสว่างสำหรับผู้อื่นให้เราอธิษฐานปิดครับข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้อธิษฐานว่าพระองค์จะทรงอวยพระพรสมาชิกของเราดูแลเขาด้วยช่วยให้เขาสัตย์ซื่อต่อพระเจ้าและเป็นแสงสว่างต่อผู้อื่นในโลกนี้อธิษฐานสำหรับสุขภาพร่างกายของทุกคนการทำงานและให้สติปัญญากับสมาชิกของเราเราขอสิ่งเหล่านี้ไว้ในนามของพระเยซูคริสต์อาเมนขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ